นะครับ นอกจากนั้นก็วันนี้ก็มีข่าวข่าวที่น่าสนใจและดูแล้วเอ่อน่าสนใจก็เช่นพวกเสื้อเหลือง แถวแถวเขตจอมทองขี่มอเตอร์ไซค์สิบห้าคัน ไล่ตามสสพรรคก้าวไกล ขณะลงพื้นที่หาเสียง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วมันก็ เอ่อไม่ดีเลยว่าเอ๊ะเสื้อเหลือง นะ ถือธงชาติขับรถบีบแตรไล่ชาวบ้านเขามันดูแล้วเหมือนเป็นการถอยเถื่อนจังเลย นะครับ เราจะใส่เสื้อเหลืองหรือเราจะมีความเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันเนี่ยแต่เราก็ไม่ควรจะใช้วิธีการไปขี่มอเตอร์ไซค์บีบแตรไล่เขา แล้วก็ด่าทอเขาจนเขาต้องหนีเข้าไปที่สน.ท่าข้าม คุณอะไรเท่าพิภพ เนี่ยสสพรรคก้าวไกลอันนี้เป็นลักษณะของอาการ ใช้เสรีภาพที่เป็นลักษณะเป็นการใช้ความรุนแรง นะ คุณจะสนับสนุนรัฐบาลจะปกป้องสถาบัน หรือจะปกป้องอลุงตู่คุณก็ ต้องใช้แบบสันติวิธีไม่ใช่ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามครับ บีบแตรไล่ใช้ถ้อยคำหยาบคายถ่อยเถื่อนดูแล้วมันทุเรศ นะผมเชื่อว่าคนใส่เสื้อเหลืองเนี่ย ที่เป็นสันติวิธีมีเยอะแยะมากมายนะครับเยอะแยะ นะเพราะฉะนั้นก็หยุดพฤติกรรมนะ การกระทำนี่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว นะครับอย่างน้อยๆโทษจำคุก ไม่เกินหนึ่งเดือน ความผิดฐานก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะ นะก็ไม่รู้ว่าตำรวจเขาจะว่าไงสน.ท่าข้าม นะครับ นะเห็นเหตุการณ์อย่างนี้แล้ว ท่านผู้กำกับว่าไงล่ะสน.ท่าข้าม นะความผิดมันชัดเจนอะ แล้วก็สร้างความเดือดร้อนรำคาญแบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดแต่ส่วนตัวเป็นอาญาแผ่นดินผมว่าผู้กำกับ ก็น่าจะไปรวบรวมพยานหลักฐานไม่ต้องรอให้ใครแจ้งความแล้ว นะคดีการเมืองตำรวจในยุคนี้ก็อยู่ภายใต้พลเอกประยุทธ์ จะอ้าปากแหกปากอะไรก็ลำบากอ่ะเพราะว่าไงมันต้องคอยสนับสนุนรัฐบาลเชียร์ ไม่ต้องร้อยคนมาแจ้งความแล้วครับว่าความผิดลหุโทษเนี่ย มันเป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยก็เรียก ไปหามาไอ้พวกสิบห้าคันเนี่ย ขับตามสส ก้าวไกลเนี่ยเป็นใคร เรียกมาดำเนินคดี มันมีความผิดอยู่แล้วโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี แล้วถ้าไปหมิ่นประมาทเขาก็จำคุกสองปีอันนั้นอาจจะต้องแจ้งความเพราะเป็นความผิดส่วนตัว นะครับดูหมิ่นซึ่งหน้าอะไรเงี้ยโดนหลายดอก นะครับก็ฝากฝากผู้กำกับ สน เอ่ออะไรสนท่าข้ามลองไปดูนะ นะไม่ใช่ดำเนินคดีเฉพาะพวกสามนิ้วพวกเสื้อเหลืองอะไรก็ต้องดำเนินคดี นะเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจน รัฐธรรมนูญหกสิบเขียนไว้ชัด ว่าการบังคับใช้กฎหมาย ต้องเสมอภาคกัน จะปฏิบัติต่อบุคคลอื่นโดยไม่เป็นธรรมไม่ได้ ก็คือเลือกปฏิบัติไม่ได้ก็ดำเนินคดีไปก็เหมือนที่นครศรีธรรมราชผมฟังตำรวจพูด ตามรายงานข่าวนะจริงเท็จไหมไม่รู้บอกว่าอะไร เอ่อที่มีการล้อมรถ นะแล้วก็มีทุบรถมีอะไรต่างๆเนี่ยก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ นะมีความผิดเรื่องหมิ่นประมาทเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะก็แต่เป็นเรื่องการเข้าใจผิด เลยไปทำแบบนั้นผมไม่อยากให้ตำรวจไปแสดงความคิดเห็น นะ หรือทำตัวเป็นทนายแก้ตัวให้กับ พวกเสื้อเหลืองที่ไปทุบรถชาวบ้านเขา นะไปล้อมรถล้อมอะไรผิดทั้งเสรีภาพหน่วงเหนี่ยวกักขังนะความผิดลหุโทษ สร้างความเดือดร้อนรำคาญหลายข้อหาเนี่ยตำรวจเวลาให้สัมภาษณ์อย่าพยายามพูดเหมือน นะแก้ตัวแทนเขาเช่นบอกว่าเขาเข้าใจผิด เราเป็นตำรวจเราเป็นพนักงานสอบสวนเราต้องเป็นกลางเราพูดกลางๆว่าเหตุการณ์อะไรมันเกิดขึ้นไม่ต้องไปพูดบอกว่าเขาเข้าใจผิดพอพูดอย่างนั้นพูดมันกลายว่าเฮ้ยไป เอ่อทำตัวเป็นทนาย แก้ต่างให้ไอ้พวกเสื้อเหลือง ที่นครศรีธรรมราชพูดธรรมดามีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวก็เรียกมาสอบสวน ว่ากันไปตามพยานหลักฐานผู้เสียหายก็ให้มาแจ้งความส่วนตำรวจจะไปหาคลิปวิดีโอมารวบรวมเออถ้าพูดแบบนี้มันดูเป็นตำรวจของประชาชน แต่ถ้าบอกว่าเออพวกเสื้อเหลืองพวกนั้นน่าจะเข้าใจผิดในการไปล้อมรถทุบรถไอ้แบบนี้มาเรียกตำรวจของเสื้อเหลือง กลายเป็นตำรวจอะไรมินเนี่ยนหรือไงเขาเรียกอะไร นะครับเพราะนั้นก็ฝากนะเวลาให้สัมภาษณ์พี่น้องตำรวจ ฝากด้วยฝากด้วยเวลาให้สัมภาษณ์พยายามพูดให้มันเป็นกลางๆไว้อืม กลางๆไว้ บางคนเรียก เสื้อเหลืองที่ รุนแรงว่าอันธพาลเหลืองเอาก็แล้วแต่นะครับจะเรียกอะไรกันตามสบาย นะครับ ใส่เสื้อเหลืองแล้วถูกหมดอืมนะครับเนี่ยนะนี่เขาเป็นคำพูดแบบเสียดสีนะ นะใส่เสื้อเหลืองแล้วถูกหมดนะเขาเสียดสีเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องตำรวจผมเข้าใจนะครับว่าตำรวจทำตามหน้าที่ และตำรวจในยุคปัจจุบันยังอยู่ป้ายอยู่ใต้นักการเมืองเพราะนั้นก็ทำอะไรก็ต้องเกรงใจกลัวโดนกดดันโดนอะไรดูหน้าตาเศร้าๆเลยพี่น้องตำรวจ นะก็คงไม่อยากจะไปทำร้ายประชาชน ไม่อยากแจ้งข้อหา ประชาชนจะหมดความอดทนแล้วค่ะอืมนะมีแสดงความคิดเห็นนะ ถ้าเป็นพวกสามนิ้วไปทุบรถล้อมจับล้อมรถโดนจับไปแล้ว นะป่านนี้พาขึ้นศาลค้านประกันแล้วนี่เขาเขาเขาเสียดสีนะเสียดสีเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องตำรวจ ตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ สี่พันหกร้อย กว่าคน YouTube สามพันแปดร้อย ก็ตีสี่พัน ก็ประมาณสักอ่า สี่ก็ห้าตอนนี้ก็เกือบเกือบเก้าพันคนนะคนดูนะครับขอบพระคุณนะ เข้ามาแล้วก็แชร์กันเยอะๆ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ก็แชร์เยอะๆพอแชร์เยอะๆเสียงเรามันก็ดังมีคนรับรู้มากขึ้น นะผมก็มาดึกบ้างอะไรบ้างนะครับไม่แน่นอนเนี่ยไม่ได้นัดหมายแล้วก็แต่ยังมีคนดู อย่างน้อยๆก็เป็นหมื่น นะครับ หน้าม้าขาประจำมาแล้วขอบคุณมากครับอืม ประเทศเรามีสองมาตรฐานหรือเปล่านะครับก็พี่น้องก็คิดเอาเอง ไม่อยากจะให้ออกจากปากผมอะนะครับพี่น้องคิดเอาเองมันสองมาตรฐานไหมล่ะ เสื้อเหลืองทำผิดมีใครโดนจับไหม มีคนชักชวนให้ทำรัฐประหาร เอ่อมีคนไปแจ้งความแล้วทนายมีการเรียกมาสอบไหมอ่ายัง ทำไมช้าจังอ่ารวบรวมพยานหลักฐานอยู่อ้าวแล้วทำไมคดีพวกชูสามนิ้วหลักฐานครบออกหมายจับปั๊บอืมทำไมพวกเสื้อเหลือง มีทนายวินหยัดไปแจ้งความ ว่า ชักชวนให้มีการ รัฐประหารซึ่งเป็นการชักชวนให้ผู้อื่นทำผิดกฎหมาย ชัดเจนให้มีให้ให้มีการก่อกบฏ นะทำไมรวบรวมพยานหลักฐานช้าจังสน.หัวหมาก นะนักเรียนผู้หญิง นักศึกษารามโดนทุ่มลำโพงทำไมสอบสวนช้า นะครับทำไมคดีไม่มีความคืบหน้าทำไมไม่แถลงข่าวแต่ถ้าจับพวกเพนกวินน้องไม้ไม้แถลงข่าวทุกวัน นะครับ นะแถลงความคืบหน้าทุกวันโฆษกแถลงทุกวันเหตุใดโฆษกไม่แถลง คดีที่พวกชูสามนิ้วถูกทำร้ายร่างกายอย่างสน.หัวหมากทำไมไม่แถลงทุกวันเหมือนกัน นะ ทำไมไม่คัดค้านการประกันตัวเหมือนกัน นะก็คือเป็นคำถามของประชาชนแต่ผมเชื่อว่าพี่น้องตำรวจก็คงจะพยายามทำหน้าที่อย่างเต็มที่ นะแต่ว่ามันโดนการเมืองการเมืองบีบว่านะเพราะฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคือคือประเทศมัน ไม่เป็นประชาธิปไตยนะ รัฐธรรมนูญ มันทำให้คนส่วนใหญ่เสียเปรียบมันก็เลยต้องเอาพวกคณะรัฐประหารมาเป็นรัฐมนตรีมันก็มานายกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นปัญหาต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะ อืม อืม มีอะไรที่น่าสนใจอ่ะอืม ต้องหัวเราะด้วยครับอาจารย์โอ้โหตอนนี้หัวเราะไม่ไหวป่วยนะนี่ผมบอกตรงนะหัวเราะไม่ได้หยีหิ้วก็ไม่ได้ต้องขออนุญาตเลย นะอย่าลืมเข้ามาก็คือกดติดตามกดชื่นชอบนะชักชวนคนมาดูเยอะๆนะครับ YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง กดกระดิ่งเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเวลามา ช่องทนายคลายทุกข์พิมพ์ภาษาไทยทนายคลายทุกข์นะช่องทางการไม่มีโฆษณาผมไม่ได้เปิดรับรายได้ นะ รายการผมไม่มีการรับรายได้ทั้งสิ้น ไม่ว่า Facebook YouTube TikTok TikTok ก็มีด้วยนะของเรานี่มีคนติดตามประมาณล้านสองใกล้ๆล้านสองล้านหนึ่งกว่า นะ Facebook ก็เจ็ดแสนกว่า YouTube ก็สองแสนกว่า TikTok สองแสนกว่าก็ล้านหนึ่งแสนกว่าคน นะครับ กติกาผิดเพี้ยนหาความยุติธรรมไม่ได้ความสงบไม่เกิดถูกต้องครับ นะ คือมันถ้ามันไม่มีความยุติธรรมเนี่ยความสงบไม่เกิดอันนี้เรื่องจริง ถ้าบ้านเมืองมีคนผู้มีอำนาจก็ใช้อำนาจกดขี่แล้วข่มเหงรังแกประชาชนมันก็ไม่เกิด เรื่องต่อไปเรื่อง เพลงแรปชื่อดัง ปฏิรูป วันเดียวมีคนเข้าไปดูทั้งหมด หนึ่งจุดสาม ล้านวิว ผมก็ไปดูมาแล้วไปฟังมารอบ นะผมก็แก่แล้วเจ็ดจะห้าสิบเจ็ดแล้วก็ไปฟังเพลงแรปมันก็สนุกดีนะ นะตำรวจก็บอกว่ากำลังตรวจสอบอยู่ ถ้าพบเนื้อหาว่ามีการกระทำความผิดละเมิดสิทธิบุคคลอื่นก็จะสั่งลบทิ้ง ผมอยากจะกราบเรียนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพี่ปัดคนแปดริ้วบ้านเดียวกันอย่าไปยุ่งกับเพลงเลยครับ นะประเทศเราระบอบประชาธิปไตยเขาจะตั้งแต่งเพลงด่ารัฐบาลมันก็เป็นสิทธิ์